สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มกาชา skin มีดใหม่ skin ระดับ Ultra Shuriken Thunder อันนี้เลยครับ บอกเลยว่าเฟี้ยวจะจัดวันนี้จะหมดเท่าไหร่ไปชมกันครับแป๊บ นี่ไงเอ้ย เออ หลบไป จ้วงนี่อ่ะ <laughs> แล้วที่สำคัญเลยครับ ถ้าเราสุ่มได้เจ้ามีด Shuriken Thunder เนี่ยครับ เราจะได้ทันทีเลเวลที่ 6 เลย แล้วก็มีในส่วนของ skin ตัวละครระดับ Legendary ของซีโร่ฟ้าร้องด้วยครับ ที่จะมีสายฟ้าพาดบ่าข้างซ้าย skin ปืนก็ต้องมาครับ skin ระดับ Legendary Blood Vengeance ของคา 98 ตามมาด้วยอีกหนึ่งกระบอกอย่าง VS Blood Vengeance นั่นเองครับ เปอร์เซ็นต์การออกของ skin Ultra ในรอบนี้เนี่ยเราก็จะได้ถึง 0.6% เลยนั่นเองครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ นี่อ่ะมันมาแล้วครับ skin กาชาระดับ Ultra มีดใหม่ Ocean Blue Thunder ครับ หรือว่า Shuriken Thunder นั่นเองครับ หลังจากกาชา skin มีดใหม่หายไปนานครับ กลับมารอบนี้เขาก็จะมาเป็นชูริเคนเลยอะรูปลักษณ์ก็อย่างเฟี้ยวเลยครับ เหมือนว่าจะมีสายฟ้าเนี่ยรอบๆด้วยนะ คือโคตรน่าเล่นครับอันนี้ ปึ๊บ ยังไงต่อ รับคมไปหนึ่งที อุ้ย <laughs> ไปแล้วปาไปนู่น ขอดูอีกทีฮะหยิบมา นี่มีสายฟ้าด้วยนะครับ รับคม แล้วก็หมุนเล่นโยโย่ไปหนึ่งที ปาไปนู่น กลับมา เอฟเฟกต์การฟันในรอบนี้ก็จะเป็นสีฟ้าครับ พร้อมกับสายฟ้าที่เปล่งประกายออกมา ตอนฟันเสร็จเนี่ยก็จะมีเหมือนกระแสไฟฟ้าออกมาด้วยนะครับ เป็นไง ทุกคนว่าสวยหรือเปล่า เอฟเฟกต์อาจจะไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ค่อนข้างที่จะเข้ากับตัวมีดเลย เฮ้ย อย่างแปลกอะปกติมีดไม่ค่อยมาแบบนี้นะ อันนี้คือแอนิเมชันชักดาบนะครับทุกคนดูนะ หมุน เดี๋ยวต้องไปรอดูว่าถ้าเรากดรัวๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมว่าแบบนี้มันไม่บังหน้าจอด้วยนะทุกคน kill feed ในรอบนี้ก็จะเป็นสีฟ้าครับ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมอยู่ด้านหน้าด้วยครับ สุดท้ายเอฟเฟกต์โจมตีครับ ทุกคนว่าไง อาจจะไม่ได้แบบว่าหวือหวานะ ค่อนข้างที่จะช่วงนี้เนี่ยเอฟเฟกต์โจมตีผมรู้สึกว่ายังไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่นะครับที่เราเห็นมานะ แต่ก็จะมีเอฟเฟกต์สายฟ้าอยู่นิดนึงนิดเดียวครับ มาแล้วครับทุกคนรอบนี้เนี่ยมี skin ตัวละครอย่างซีโร่ด้วย เท่ปะสายฟ้า skin ปืนรองอย่าง Blood Vengeance อีกแล้วครับทุกคนมาแล้วปืนคาสวยไหมแต่ว่าเซตนี้เนี่ยโดยรวมแล้วก็ดีนะครับพอเป็น Blood Vengeance ของคา 98 เนี่ยครับไฟปลายปืนค่อนข้างที่จะชัดเลยนะ แล้วมีขนาดใหญ่ด้วยนะครับ อันนี้คือคุ้มนะ อีกกระบอกหนึ่งก็จะเป็นของ VS นั่นเองครับ เหมือนกันเลย VS Blood Vengeance แต่อันนี้เนี่ยเหมือนจะน้อยกว่านะโอ้รอบนี้การ์ดพื้นหลังแล้วก็รูปโปรไฟล์เนี่ยเหมือนภาพ AI เลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมาเป็นเหมือนคนเลยนะครับ อันนี้คือ rainbow ไอติม rainbow ชัดๆนะครับ ขอดูเปอร์เซ็นต์การออกหน่อยครับ 0.6 ก็โอเคนะ 0.6 นี่ถือว่าดีนะครับทุกคน แต่ว่าต้องบอกว่าตัวของมีดเนี่ยสุ่ม skin มีดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะแพงนะครับ เอาเลยดีกว่าครั้งละ 250 ทองนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ 2,900 ทอง กล่องแรกมา โอ้โหสีฟ้าครับทุกคน โอ้ไม่มีอะไรเลยกล่องแรก แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนะผมค่อนข้างที่จะเข็ดกับกาชามีดพอสมควรเลยนะครับผมเคยสุ่มกาชามีดเนี่ยประมาณ 8,000 ทองที่ผมจำได้เนี่ย โอเค ปุ๊บโอ้เห็นหน้าตัวละครมาแต่ไกล ผมได้ตัวการ์ดพื้นหลังแล้วนะ ปกติแล้วเนี่ยกาชามีดเปอร์เซ็นต์การออกจะเยอะก็จริงนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันออกค่อนข้างยากนะอาจจะเป็นเพราะว่าเราสุ่มแล้วเราก็ได้ตัวเอฟเฟกต์เลยหรือเปล่าอาจจะเป็นเพราะอย่างนั้นนะครับทุกคนสุ่มได้เท่าไหร่กันบ้างครับ อุ้ย ขอละ ชึงเอ้ยเหมือนได้ยินอีกเสียงหนึ่งใช่ปะ เอ้าไม่ใช่หรอเมื่อกี้เหมือนผมได้ยินเสียงสองชึงอะชึงชึงอย่างเงี้ย ปึ๊บสีฟ้าใกล้จะหมดแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยได้อีกทั้งหมด4ครั้งครับทุกคนโอ้โห3ครั้งดิไม่ใช่4ครั้ง อยากให้มันออกก่อนนะ อุ้ยหรือว่าจะมา อุ้ยโอ้นึกว่ามีดจะออกลืมไปเพราะมันมีไอตัว skin legendary 2อันนะ ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะแต่ผมค่อนข้างที่จะแบบฝังใจกับกาชามีดพอสมควรเนี่ยโอ้โห ได้อีก2ครั้งครั้งเดียวด้วยไม่ถึง2ครั้งนะครับแล้วก็เหลือเศษดูดิ สีฟ้าล้วนๆ มันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอเกือบ 3,000 ทองนะผมว่า 4,000 ทองเนี่ยกำลังดีนะครับทุกคน 4,000 อ่ะ 5,000 ก็ได้อยู่ถ้าเกิน 5,000 เนี่ยถือว่าราคาแรงนะอาจจะมีฟุกหรือเปล่า น่าจะยากนะผมไม่เคยสุ่มกล่องเดียวแล้วได้อะ เนี่ยผมกดข้ามเลยเอาดิ นะเห็นไหมบอกแล้วมันออกยากนะครับ ได้ปืนพกมาอยู่เอาละเดี๋ยวผมจะไปเติมเพิ่มอีกแพ็คหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคน มาแล้วครับผมเติมเพิ่มมาอีก 2,264 ทองจัดเลยไหมเปอร์เซ็นต์การออกมัน 0.6 นะเอาเลยดีกว่าครับไป ก็เท่ากับว่าถ้าสุ่มรอบนี้หมดก็จะเป็น 4,900 ทองนะ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะออกหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันควรที่จะเอ้ยผมได้ไอ้บัตรนี้มา ครั้งนี้ ฟ้าแล้วเราก็จะมาใช้ไอ้ตัวบัตรนี้กันครับบัตรนี้เนี่ยบัตรนำโชคผมเลยนะ มา โอ้ อาจจะไม่ได้นำโชควันนี้นะครับช่วงนี้สุ่มไม่ค่อยดวงดีเท่าไหร่นะทุกคนดูดิ มันสีฟ้ายับยับเลยนะแล้วเติมมา 2,000 ทองผมกดแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วเนี่ย ขอแค่โอ้โห ขอแค่สีทองอันเดียวเท่านั้นนะครับถ้าผมเปิดสีทองได้ออกเลย ขอร้อง โอ้โหอาจจะต้องหมดหรือเปล่าอาจจะต้องหมดทองตรงนี้นะถ้าทุกคนเตรียมทองมาและไม่มั่นใจในดวงตัวเองนะครับทองไม่ถึง 5,000 นี้ก็ไว้ก่อนก็ได้นะเจ้าตัว skin นี้แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมชอบนะครับขอได้ไหมคือจะหมดแล้ว ไม่มา ไม่มาจริงๆนะครับ อาจจะมา2ครั้งสุดท้ายหรือเปล่า แต่มันออกยากจังเลยต้องใช้สูตรแบบนี้ครับกดรัวๆ แล้วก็กดออกมา reset ใหม่ reset ใหม่ ระบบอาจจะรวนไปครับไม่ทันตั้งตัว โอ้โห <laughs> วันนี้ดวงผมมันจะไม่มานะแต่ผมอยากได้จริงนะอันเนี้ยกล่องสุดท้ายมา เฮ้ย ไม่ออกจริงหรอ ต้องจัดเพิ่มอันเนี้ย เดี๋ยวผมจะเติมเพิ่มอีก เปอร์เซ็นต์การออกมัน 0.6 เลยนะ มันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอตัวของมีดเนี่ย รอบก่อนๆผมก็อย่างนี้นะสุ่มมีดทีไรไม่ค่อยจะดวงดีมีแต่ไอตัวมีดสีขาวฟ้าล่าสุดอะดีอยู่ ทุกคนครับ <laughs> คือแบบตอนผมสุ่มอะผมกดดันแล้วผมก็แบบลุ้นจัดสุดท้ายลืมอะไรรู้ไหมครับทุกคน ลืมอัดคลิปใช่ครับตอนนี้เนี่ยผมสุ่มได้แล้ว คือผมเติมเพิ่มมาอีก 2,200 ทองก็คือแพ็ค510 บาทกับร้าน Junebiko ช็อปเนี่ย แล้วทุกคนดูทองผม 24 ทองคือหมดอะมันออกครั้งสุดท้ายอะแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยทองผมมันยังไม่พอมันมาออกไอตัว10กล่องสุดท้ายอะแล้วคือกาชานี้ผมโดนไป 7,000 ทองก็คือ 6,900 อะทุกคน โดนหนักอีกแล้วครับกาชามีดโอ้ฝังใจจัดโอ้โหมาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาชมเอฟเฟกต์เต็มๆกันก่อนเลยครับนี่ท่าชักดาบผมชอบอันนี้มากเลยอะผมรู้สึกว่าผมชอบอันนี้นะ มันแบบไม่บังหน้าจอนะครับมา เป็นไง รับคมแต่ผมรู้สึกว่า สีมันยังไม่ค่อยแบบว่าว้าวอะสีมันธรรมดานะครับเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่ค่อยว้าวถ้าเป็นสีม่วงสีแดงที่แบบว่าเรืองแสงนิดๆเนี่ยโอเคเลยนะครับ สีนี้อย่างว่ามันน่าจะเป็นสีที่เข้ากับสายฟ้าหรือเปล่าแต่ผมว่าถ้าเป็นสีอื่นน่าจะสวยกว่านี้มา ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอลองอันนี้เลยครับดูดิ ดีไม่บังหน้าจอใครที่หา skin มีดผมแนะนำอันนี้ หูเล่นมันนะมีดที่มันควงแบบนี้ผมว่าโอเคเลยนะครับทุกคนสังเกตดูเห็นปะโยน อย่างเงี้ย เอ้ยมันมีสีแดงด้วยเหรอ ใช่ไหม เวลาฟันเนี่ยมันเป็นสีฟ้าแล้วก็มีสายฟ้านะครับ แต่ทำไมเวลาฟันตัวเหมือนจะมีสีแดงหรือว่าเป็นเอฟเฟกต์เลือดหรือเปล่าครับอ่ะขอลองไอ้เจ้าตัวนี้แล้วกัน ปึ๊บเนี่ยเหมือนมีสีแดงนะ เอฟเฟกต์การฟันก็จะฟันไปด้านข้างนะครับ นี่ไม่มีท่าเปลี่ยนนะ ผมว่ามีดแบบนี้มันน่าจะเล่นสนุกนะครับทุกคนที่มันมีดโยนๆแบบเนี้ยเล่นมันนะครับเอาละครับทุกคนก่อนเราจะไปเล่นมีดนี้ในเกมกันเนี่ยใครที่สนใจร้านเติมเกม Project Bloodstrike นะครับผมก็ต้องขอฝากร้าน Junebiko ช็อปด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยแพ็คใหญ่ 1,230 บาทครับใครที่สนใจก็สามารถกดไปที่ลิงก์คำบรรยายใต้คลิปได้เลยครับไปเติมกันเยอะนะทุกคนเดี๋ยวเราไปชมครับว่าเจ้ามีดนี้เนี่ยเล่นแล้วมันจะมันขนาดไหนไปอะ สายมือเราผมว่าผมลงนี่ดีกว่าผมถนัดลงโซนนี้นะครับ นี่ AK คาราสไนได้นะ อยู่ไหน นัดหนึ่ง นี่ไงอีกตัวหนึ่งครับ เฮ้ยโหมาลุกขึ้นมา เรียบร้อยโอ้คาราแรงมากเอ้ยคารามาเหมือนผมได้ยิน เนี่ยตรงนี้แน่เลย สวย สำเลยฮะ โอ้คาราต้นเกมแรงมากนะผมว่ามีอีกตัวทุกคน มีไหม ซีโร่ขึ้นตรงนู้นผมว่าเดี๋ยวเราไปซื้อ ตัวปืนอูซี่ก่อนน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเป็นใกล้ๆเนี่ย ได้ปืนนี้มาคือชิลเลยผมมี 6,000 ด้วย ใช่ปะนี่ไงผมนึกว่าข้างหน้าเนี่ย อุ้ย แย่แล้ว สวยไปครับทุกคน เฮ้ย เพื่อนมา โอ้โหไม่ทัน มาครับเดี๋ยวเราซ้ำก่อน ขึ้นไปเมื่อกี้เขาอยู่ข้างบน <laughs> เกือบแห้งเองนะครับ ขอปั๊มยาก่อนแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปไอ้ตึกข้างเลยนะ เพราะว่าตึกข้างเนี่ยน่าจะมีคนด้วยนะครับ ตึกสูงนี้แต่เพื่อนเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะเพื่อนน่าจะจัดการเรียบร้อยนะครับ ขวามือก็มี เฮ้ย ข้างบนนู้น เสียงซ้ายมือก็มีนะครับ ผมว่าเราเอาตรงนี้ก่อนดีกว่าไหม ถ้าเอาตรงนี้น่าจะใกล้กว่านะครับ ข้างหน้ามีโหลดเอาด้วย เหมือนได้ยิน ชั้นล่างครับ อุ้ยไกลไป มาเอาใหม่ สวย นึกว่าจะยิงไม่น็อก เหมือนมีคนปาระเบิด สองตัวเลยครับ เหมือนเพื่อนเราจะโดนจากตรงนี้ปะ ข้างหน้าเนี่ยข้างล่างนะครับตรงหอ เฮ้ย โอ้โห ไหวไหมเนี่ยปืนอาร์คด้วยอ่ะ น่าจะมีคนเฮ้ย
Enemies close by.
สองตัว นี่ไงนี่แหละนี่แหละตัวนี้แหละที่ผมเห็น ขอรีโหลดก่อนนะ ไป สวย มีข้างล่างด้วยอ่ะ โอ้โหแล้วกระสุนผมหมด เก็บปืนก่อนแล้วกัน เฮ้ย ซ้ำแล้วไป มีตัวกายยิงมาด้วยนะครับ น่าจะเป็นคนที่ตี้เดียวกับซีโร่ปะเดี๋ยวผมปั๊มยาก่อนไปเตรียมพร้อม ทางนี้นะครับ น่าจะไปได้เอ้ย อุ้ยโอ้โห ยังไม่ไปอีกเหรอ เอาตัวนี้ก่อนได้นะ ไม่น็อก มีตัวไกลเอ้ยแต่เพื่อนเราเฝ้าอยู่ไปครับ ได้อยู่ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเน็ตผมเป็นไรเนี่ย จะตายเอานะแบบนี้ zipline ถ้าเน็ตผมไม่ไอ้นี่เมื่อกี้น่าจะยิงตัวนี้ได้นะ อยู่ข้างในครับบนหัวก็มี ข้างในก่อนมา เรียบร้อยข้างล่างอีกตัว ผมซ้ำก่อน โดนลุมอ่ะคาเคนโดนลุม เฮ้ยเขาไฟมา มันจะอยู่ด้านล่างปะ เนี่ย ไปครับรีบไปเข้าวง ตังผมเยอะมากอ่ะผมอยากไปเรียกโหลดเอานะครับเดี๋ยวเราจะเรียกโหลดเอาไว้ในวงนะ ผมว่าคนข้างหน้าน่าจะเยอะนะครับในวงเนี่ย อุ้ย นี่ตัว ซ้ำก่อนนะครับ เฮ้ยเขายิงกับอีกคนเหรอเนี่ย ไม่ทัน หลุดหรือเปล่า ได้นะแบบนี้ อุ้ยเดียว เอ๊ะมันผม ตรงนี้ปะ เนี่ยไป skill มาแล้วครับ ขาขึ้นไปไหนแล้ว ชั้นล่างเหรอเฮ้ย ขึ้นมา เอาไม่ใช่ไปสับตัวนี้ก่อน เมื่อกี้นึกว่ามีตัวขึ้นมานะครับ มาแล้ว อุ้ย ไม่สู้ ไปสวน เดี๋ยวนะบนหัว โอเค ข้างล่างอีกตัวนะครับไป หลังนี้ปะ ไปไหน ข้างหลัง มา เหมือนเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงข้างหลังอีกตัวหนึ่งปะ มันขึ้นเสียงเท้านะ หรือว่า ข้างบนหรือเปล่า โหแล้วผมอยู่คนเดียวเลยอะชุบเพื่อนก่อนครับ ไปรีบขึ้น เนี่ย เกิดใหม่ตัวนึง นึกว่าจะลงกับเรานะเอ้ย โอ้ยอูซี่โคตรแรง ชุบตัวเองหรือเปล่าคนนี้ ไปว่ะ เหมือนม่วงจะมาแล้วนะครับ ยิงกับตรงนี้ปะ นี่ตรงนี้ชุบ ได้นะ เราลงนี่น่าจะเจอนะครับ ไปไหนแล้วเพื่อนยิงแล้วเหรอเฮ้ย โล่งมากหมดเลย วิ่งไปทางนี้ก็ไม่รอดนะครับมันโล่งจัด น่าจะอยู่ข้างในแล้วนะ เฮ้ย อีกตัวหนึ่ง ตรงนี้ชุบปะ ผมเห็นแล้ว เออข้างหลัง โคตรแรงอ่ะอูซี่แรงมาก ซ้ำไม่หมดเลยครับ เหมือนมีข้างบนด้วยนะ เดี๋ยวผมซ้ำโวก่อน
Double kill.
ไป มาเรามาขึ้นทางนี้ สวย ซ้ำเลยเจอเซอร์ไพรส์ครับอุ้ย
Double kill. Triple kill.
<laughs> โอ้ยแล้วผมยิงหัวได้ด้วย เมื่อกี้นึกว่าหมดแล้วนะหันไปเห็นตัวสีฟ้ายืนอยู่ตรงมุมนะครับโอ้โห โคตรมันอะอูซี่โกงมากเลยอะทุกคนอูซี่คู่อะแม่งแรงเกินเฮ้ยผมยิงไป26ตัวเลยเหรอ ยิงอย่างเดียวเลยนะครับตานี้แล้วใช้แต่อูซี่นะคือมันแรงมากเลยอะ วันนี้ว่าจะมารีวิวมีดใช่ปะแต่มันใช้มีดไม่ได้จริงๆนะทุกคนถ้าผมใช้มีดผมแห้งแน่ตาเนี้ยผมตายได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะว่าตานี้คือแบบแต่ละคนก็เล่นตึงพอสมควรเลยนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยก็เล่นในโหมดแรงด้วยนะครับ หลังจากที่ผมได้ไปลองเจ้ามีดใหม่นี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันน่าใช้จริงๆนะรู้สึกว่าเวลาเล่นเนี่ยครับมันให้อารมณ์ที่แบบเล่นมันพิ้วนะครับแล้วก็ตัวมีดเนี่ยเวลาที่เราสับมันจะควงยับยับเลยนะครับถ้าเรากดเร็วๆเนี่ยมันก็จะไม่บังหน้าจอด้วยนะซึ่งต้องบอกว่าเจ้ามีดตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแปลกจากมีดก่อนหน้านี้ที่เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นดาบยาวดาบสั้นมีดควงคาลัมบิดอะไรก็ช่างนะครับตัวของชูริเคนเนี่ยรอบนี้ถือว่าทำมาได้ค่อนข้างดีแต่สีอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับโดยรวมแล้วถือว่าดีแล้วก็น่าจัดมากๆเลยครับใครที่สนใจเนี่ยก็ขอฝากร้าน Junebiko ช็อปด้วยนะครับราคาถูกมากๆไปเติมกันเยอะๆนะครับทุกคนเอาละครับก่อนจะจากกันไปนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ BIGBOSS ด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย